ผมเสียบ้านเสียรถ เสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียว วันที่ หย่ากับคุณแม่เขา เรื่องทรัพย์สินเนี่ยมาคุยกัน ขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้มา จะแลกด้วยอะไรยอมหมดต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันสองคนเสื้อผ้าเราก็ต้องเอามาซักเอง อาหารการกินเราก็ต้องมาเริ่มเข้าครัวทำเอง การเลี้ยงลูก ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะ
นานมากแล้วทำไมเพิ่งมาเอามาแถลงล่ะ มันนานมาแล้ว คุณไปขุดเรื่องอะไรมาคุณไปขุดมาทำไมถ้าคุณไม่ขุดคุณไม่พูดจะมันจะตายไหม ให้ฟ้องกันเลยเขาไม่เอากันอยู่แล้ว ฟ้องไปเลย แล้วก็ตำรวจจะจับด้วยอัจฉริยะเนี่ย
ตอบได้เลยว่าไม่เปลี่ยน เพราะว่า ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
แล้วแม่ทุกคนน่ะรักลูก มีแม่ที่ไหนเกลียดลูกตัวเอง คุณแม่ก็ต้องรับเงินนะ มันเป็นสิทธิสิทธิของคุณแม่ ทำไมอิจฉาหรือยังไงที่ถามถามกับพูดพูดเนี่ย ก็อธิบายให้ฟังหมดแล้วว่าเป็นสิทธิของคุณแม่โดยชอบธรรม จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ตั้งเป้าไว้ที่ห้าสิบล้าน คุณแม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้นะคะ
อืม
ตามกฎหมายร้อยล้านก็ได้
ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆที่คุณแม่เริ่มกลับเข้ามาในชีวิตคุณแตงโมช่วงแรกๆเลยนะครับคุณแม่หายไปจากชีวิตคุณแตงโมนานมากมีการคุยโทรศัพท์มาจากต่างประเทศเท่านั้นเองแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณแม่เริ่มกลับมาอยู่ประเทศไทยนะครับ คุณแม่กลับมาอยู่ สิ่งแรกที่คุณแตงโมคุยกับผมนะครับนั่นก็คือคุณแม่กลับมาแล้ว คุณแม่จะต้องมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนน้องโมตอนนั้นก็เริ่มที่จะแบบช่วงนั้นมีหนี้สินมากพอสมควรจะจำเป็นที่จะต้อง หาเงินเพื่อมาจุนเจือค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองสาม แสนนะครับต้องหาให้ได้ทุกเดือนนะฮะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย น้องโมเขาก็เจอกระแสข่าวหลายอย่างงานเขาก็ตกแบบน้อยลงรายได้ก็ตกลงนะครับ ค่อนข้างที่จะเครียดมากคุณแม่เข้ามาคุณแม่ไม่เคยที่จะเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาหรือว่า ช่วยบรรเทาความทุกข์คุณโมเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่มีความกตัญญูสูงคือคุณแม่ของตัวเองอ่ะต่อให้ไม่ได้เลี้ยงมาเขาก็ยังรักและหวังดีกับคุณแม่อยู่นะครับในเมื่อคุณแม่กลับมาแล้วคุณแม่ลำบากกลับมา คุณแตงโมพร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับ โดยที่คนที่ยังดูแลคุณแตงโมอยู่ก็คือคุณพ่อโสพลเท่านั้น มาระยะหลังๆ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาคุณพ่อโสพลน่ะล้มป่วยหนัก เป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายแล้ว คุณพ่อโสพลเนี่ยปฏิเสธที่จะรับการรักษานะครับ เพราะไม่ต้องการเป็นภาระในเรื่องการเงินของลูก ครับ คือจะเอาไปไว้โรงพยาบาลแกก็ไม่ไปนะ แกขอแค่เครื่องผลิตออกซิเจนเอาไว้ที่บ้าน แล้วก็เตียงแล้วก็คนดูแลหนึ่งคน แค่นั้นเอง ก่อนที่แกจะเสียเนี่ยคือ แกยังพยายามที่จะ ทำตัวเองให้ดูเข้มแข็งต่อหน้าคนอื่น ต่อหน้าคุณแตงโม ผมรู้ดีว่ามะเร็งมันเจ็บปวดมาก มันสร้างความทุกข์ทรมานมาก แต่คุณพ่อ นอนน้ำตาไหลอยู่ที่บ้านด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่เคยบ่นสักคำ